สวัสดีค่ะนุ่นเพชรยนต์นะคะ คลิปนี้นะคะนุ่นก็มาอัปเดตรถเข้าใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าคันนี้เป็นรถที่หายากมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้นุ่นมาพร้อมกับรถคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ 1.2 TRD นะคะ ปี 2016 นั่นเองนะคะ ในส่วนของราคาขายนะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 365,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับคันนี้ได้รถปี 16 และที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ นุ่นพาเดินดูเดินชมรอบๆตัวรถก่อนดีกว่านะ แล้วก็ตามไปด้วยออปชั่นภายในตัวรถนะคะไปเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของคันนี้ก็ได้เป็นสีขาวนะคะ สีเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าที่พิเศษตรงที่ของเขาเป็น TRD นะคะ ก็จะได้เป็นชุดแต่งนั่นเองนะคะ ที่เป็นชุดแต่งของแท้จากโรงงานเลยนะคะ เนื่องด้วยคันนี้เป็นสีขาวนะคะ ชุดแต่งเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ก็ทำให้รถนะคะ กลายเป็นสีทูโทนนะคะ เป็นสีขาวดำแบบนี้เลยนะคะ ชุดโคมไฟหน้านี่เป็นแบบโปรเจคเตอร์ คือเนี่ยดูนะ ชุดโคมไฟของเขานะดูเฉี่ยวมากเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกด้วยนะ และที่สำคัญเนี่ยได้สเกิร์ตด้านหน้านะ นี่อันเนี้ยคือของเขาเป็นชุดแต่งของ TRD นะเนี่ยเขาก็จะมีติดมาในส่วนของ TRD Sport TO นั่นเองนะนี่ของเขามีไฟ daylight ด้วยนะเนี่ยพอเราสตาร์ทรถใช่ไหมไฟตัวนี้เขาก็จะแสดงผลเลยนะ ด้วยกับด้านหน้าของเขาคือมองดูรู้เลยว่าเป็นยาริสแน่นอนนะคะคันนี้จะเป็นรถอีโก้คาร์นะคะแฮชแบ็ก5ประตูนั่นเองนะ มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเป็น TRD นะคะ ก็จะได้เป็นแม็กเฉพาะของเขาเลยนะคะ นี่คือจะบอกว่าแม็กไม่มีรอยแบบรอยขูดขีดเลยนะ เนี่ยไม่มีปีนฟุตบาทอะไรเลยนะคะโอ้โหรอยขูดไม่มีแม็ก TRD ของแท้เลยนะคะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ ลูกค้าจ๋า ได้ยาง Bridgestone สัปดาห์ที่ 14 ปี 2019 นั่นเองนะคะ ทั้ง 4 เส้นนะยางใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋าเหมือนเขาแบบว่าเพิ่งเปลี่ยน ระหว่างที่เขาเพิ่งเปลี่ยนแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้ดอกยางนี่แบบลึกๆแบบนี้เลย ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ เขาก็จะแบบเหมือนตัดขอบด้วยสีดำนะคะ เพื่อให้ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวนั่นเองนะ นี่เขามีไฟเลี้ยวติดมาที่แก้มตัวรถสองข้างเลยนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้านะคะนี่ด้านล่างเขาก็มีสเกิร์ตให้ด้วยนะคะ ก็สเกิร์ตก็ได้เป็นชุดแต่งของเขานั่นเองนะคะ เป็นชุดแต่งของ TRD ด้วยนะคะ ด้านล่างอย่างเดียวไม่พอนะคะ ลูกค้าจ๋าในส่วนของบนหลังคาด้านบนนะคะ นี่เขาก็จะมีชุดแต่งของเขาติดมาให้นะคะ ครบเลยไม่ของเขาติดรอบตัวรถจริงๆนะคะ ได้ทั้งสเกิร์ตรอบคันได้ทั้งแม็กแล้วก็ในส่วนของหลังคาด้วยนะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะ ตัวนี้ของเขามีสปอยเลอร์ด้านบนด้วยนะ คือจะบอกว่า ทุกอย่างมันออกแบบมาลงตัวมากเลยนะเนี่ย เนาะติดมาแบบสวยนะ เพราะมันเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยลูกค้าจ๋า เห็นไหม แล้วก็เนี่ยของเขาอ่ะมันสามารถเปิดจากด้านหลังได้เลยนะคะ คันนี้ สวยจริงนะ มันเป็นรถ5ประตูที่แบบ และที่สำคัญได้เป็นแบรนด์โตโยต้าด้วยนะคะ ด้านหลังของเขาเนี่ยคือจะบอกว่ามีพื้นที่เก็บของให้เยอะมากๆเลยนะคะ ก็ต่างจากแฮชแบ็ก5ประตูคันอื่นนะ มีพื้นที่แบบเยอะจริงๆนะคะ และในส่วนของด้านล่างนี่ ในรุ่นนี้มันเป็นปี 16 มันจะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองให้ด้วยนะ ยางอะไหล่อันนี้ก็ยางใหม่นะคะ ติดมากับตัวรถยังไม่ได้ใช้งานเลย แล้วก็มีถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรงเตรียมไว้ให้หมดนะคะ นี่ด้านล่างเขาก็จะมีพวกแบบอะไรนะทางมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตนะสำหรับคนที่ดูรถเป็นนะเขาก็จะดูทุกจุดทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะ ก็อันนี้ในการรีวิวนะนุ่นก็พยายามอยากให้ลูกค้านะคะ เห็นทุกส่วนเกี่ยวกับตัวรถนะคะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จะบอกว่านุ่นก็เพิ่งมาเห็นรถเหมือนกันนะคะคันนี้ นี่และในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะเนี่ยน็อตประตูด้านหลังเนี่ยเห็นไหมไม่มีรอยขยับแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าทั้งสองฝั่งนะคะ ก็ใครอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาเห็นกับตานะคะ ก็เข้ามาดูได้เลยนะ ที่เพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะเนี่ยพวกเนี่ยคือสีเดิมๆนะ ถ้ามันทำสีมาพวกนี้มันจะเป็นคลื่นนะคะเนี่ยฝากระโปรงพวกนี้เห็นไหมเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบเลย ถ้ามันทำสีซีลยางพวกนี้มันจะแข็งแล้วมันจะเป็นคลื่นนะ พอเอาเข้าจริงๆตอนทำสีอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับคนที่ดูรถเป็นอ่ะคือเขาก็จะแบบคันนี้คือดีนะทุกอย่างเดิมๆเลยเห็นไหมเนี่ยเม็ดอาร์ตเรียงกันหมดนะเห็นชัดเจนขนาดนี้เลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอ เราได้สเกิร์ตด้านหลังเห็นไหมสเกิร์ตด้านหลังเป็นของแท้ของ TRD ด้วยนะสวยนะมันเป็นแบบสีดำตัดกับเมทัลลิกสีเทานะคะแล้วก็มีในส่วนของไฟทับทิมด้านล่างให้ถึง2จุดด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันดีกว่านะคะ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะด้วยกับคันนี้มันเป็นตัว TRD ใช่ไหมคะของเขาก็จะแตกต่างจากตัวอื่นนิดนึงตรงที่ของเขามีการตกแต่งด้วยสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะคะแต่เขาก็ยังเน้นเป็นโทนสีดำหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นที่เปิดประตู ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้า4บาน มาดูภายในกันนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงนี้กันก่อนนะคะตรงนี้เขาจะเป็นในส่วนของแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะที่ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองนะคะเดี๋ยวนุ่นให้ดูในส่วนของเลขไมล์ของตัวรถคันนี้กันหน่อยนะคะ คันนี้นะคะนุ่นบอกเลยว่าคันนี้ได้เลขไมล์น้อยจริงๆนะคะเลขไมล์อยู่ที่ 78,490 กิโลนะคะก็ได้เป็นเลขไมล์แท้นะคะรถปี16ไมล์ 78,000 ถือว่าน้อยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยของเขาได้พวงมาลัยแบบเป็นหนัง3ก้านนะคะเนี่ยตกแต่งด้วยสีดำแบบนี้นะคะและขนาดของวงนะคะพวกนี้คือจับคือกำลังพอดีมือนะคะขับง่ายขับคล่องไปเดี๋ยวเรามาดูกันอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างดีกว่านะคะมาแล้วเราก็มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะซึ่งฝั่งนี้ก็จะได้ให้เห็นคอนโซลด้านหน้านะว่าเขาอะเน้นการตกแต่งแบบนี้สีน้ำตาลสีส้มนะคะแล้วก็เครื่องเสียงตัวนี้ดีตรงที่ว่าได้เป็นจอสัมผัสนะคะก็เครื่องเสียงจากโรงงานเลยนะคะเนี่ยเป็นจอสัมผัสใช้งานได้ปกติสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์ได้นะคะแล้วก็ตั้งค่าบลูทูธได้เลยนะคะเหมือนเป็นแบบจอสัมผัสอีกอย่างหนึ่งเลยนะเนี่ยเล่นได้ปกติเลยนะคะ ต่อมาในส่วนของแอร์ก็ได้เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะปรับความเย็นได้ตามใจชอบเลยนะคะทุกอย่างฟังก์ชันใช้ได้เป็นปกติเลยนะคะ มีในส่วนของช่องจ่ายไฟให้ด้วยนะนี่ตรงนี้ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะก็ขับง่ายจริงๆนะและที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยเนื่องจากคันนี้เป็นเครื่องอีโก้คาร์นั่นเองนะคะ และต่อมาในส่วนของเบาะนะคะก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะแต่ว่าด้วยกับคันนี้เป็นตัว TRD นะก็ได้เป็นเบาะหนังที่มีตาปั๊มของ TRD มาให้ด้วยนะคะของเขาก็ตกแต่งด้วยสีส้มนะคะเหมือนกับ detail ส่วนอื่นของตัวรถนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้าหรือว่าแผงประตูด้านข้างนะคะก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ และในส่วนของด้านหลังนะคะคือจะบอกว่า นั่ง3คนได้แบบกำลังดีนะมันไม่แน่นจนเกินไปนะคะแล้วก็เนี่ยมีที่วางศีรษะให้ด้วยมีสายเบลต์ให้คาดนะคะพวกนี้คืออยู่ครบนะด้านล่างก็มีแผ่นยาง รองเท้าให้นะคะ คือมันไม่แบบว่าพื้นที่มันไม่แคบจนเกินไปนะแต่ว่าที่นุ่นชอบตัว TRD อ่ะแล้วก็ยาริสนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันพับเบาะได้ อันนี้ เดี๋ยวนุ่นดึงให้ดูแป๊บนึง มันดึงยังไงนะ มันดึงได้ดิใช่ปะ อ๋อ โอเค นี่นะมันดึงอ๋อมันกดลงไปแบบนี้เห็นไหมแล้วมันก็พับเบาะ ซึ่งพอพับเบาะลงมาเนี่ยมันจะแบบเหมือนเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้ด้วยนะคะ มันสามารถพับได้หมดเลยนะพวกเนี้ย อ่ะเดี๋ยวพับให้ดู มันพับได้สองข้างเลยนะ เห็นไหม มันก็เป็นแบบเพิ่มพื้นที่ด้านหลังได้นะคะ อ่ะเราไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่าว่า เครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปชมเครื่องยนต์พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
ขออภัยด้วยฝนตกพอดีกำลังถ่ายทำฝนตกขออภัยเขาด้วยนะ
โอเค อันนี้ก็ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ ระหว่างถ่ายทำก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็พยายามหาเวลาทำคลิปให้กับลูกค้าได้รับชมให้ได้มากที่สุดนะคะ พยายามอัปเดตให้ทันกับลูกค้านะ ก็คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์อีโก้คาร์นะคะ ขนาด 1,200 ซีซีนะคะ ก็ประหยัดน้ำมันจริงๆนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ประมาณ 16-17 ต่อกิโลลิตรนั่นเองนะคะ นี่ให้ดูกันเลยว่าเครื่องยนต์นะคะ ได้เดิมๆเลยนะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเพราะอันนี้เป็นรถปี 2016 นะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่าของโตโยต้านี่คือเครื่องยนต์เขาทุกอย่างเขานะคะ มีศูนย์บริการทั่วประเทศเลยนะคะ นี่มีในส่วนของมอก.หรือว่ารอยไม่น่าทุกจุด เบ้าโช้คเดิมๆนะ น็อตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตแก้มนะคะ เนี่ยคานทุกอย่างนะคะยังสีเดิมเลยนะ มาจนถึงตรงนี้นะคะ คานด้านหน้าเนี่ยรอยเชื่อมต่อพวกเนี่ย ยังแบบสีเดิมๆเลยนะคะ บางๆแบบนี้นะ นี่ให้ดูในส่วนของน็อตฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เห็นไหมเนี่ย น็อตแบบน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ เราไปดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันบ้างนะนี่ น็อตฝากระโปรงเห็นไหมคะว่าไม่มีรอยขยับเลยนะแผ่นกันความร้อนพวกนี้ก็ สภาพยังดีอยู่นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลย เขาก็จะมีตาปั๊มของโตโยต้าอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็น็อตฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ให้ดูสองฝั่งเลยว่าน็อตรับประกันว่าไม่มีขยับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ก็แปลว่าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Toyota Yaris นะคะ 1.2 TRD ปี 2016 คันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 365,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจสามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้โดยตรงนะคะ หรือว่าจะ walk in เข้ามาก็เข้ามาหานุ่นได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรถนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เนื่องจากฝนตกแล้วก็รีบมาอัปเดตคลิปให้ลูกค้าดูนะคะรถเข้าใหม่ให้มากที่สุดนะคะ ก็ ฝากติดตามทีมงานเพชรยนต์ของเราด้วยนะคะ ก็จะพยายามทำคลิปออกมานำเสนอให้เร็วที่สุดให้ทันกับความต้องการของลูกค้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ